พูดสักหน่อยเนาะ
ครับผม
ผมก็ว่าจะไม่พูดแล้วล่ะ ขอนิดหนึ่ง <laughs> ขอนิดหนึ่ง เนาะจริงๆแล้วท่านพระครูท่านก็เป็นคนที่มีจิตใจดี นะจิตใจของท่านดีงามมากนะมี ความรักในศาสนา นะเพียงแต่ว่าในความรักของท่านเนี่ย ท่านยังสับสนอยู่ นะเวลาที่เราจะไป แก้ไขคนอื่นเนี่ยมันแก้ไม่ได้ ท่านว่าเมื่อไรก็ตามที่เราไปติดอยู่ กับคนอื่นเราจะทุกข์ อันนี้เขาไม่ใช่ญาติเราด้วยซ้ำ นะแม้แต่ลูกคนที่มีลูกนะเมื่อความปรารถนาอยากจะให้ลูกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันก็ทุกข์ นะ เราไม่มีทางเลยที่ว่าเราจะไปควบคุมบังคับบัญชาการให้ใครหมุนไปตามความพอใจของเรา นะทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก นะ ความจริงของคนเป็นอย่างนั้น นะใครมีอะไรเขาก็แสดงสิ่งนั้น ทีนี้เราบวชมาเนี่ย เป้าหมายของเราเนี่ย มันคือกลับมารักษาตัวเอง ชีวิตของเรามันเหลือไม่มาก นะ ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ด้วยซ้ำ นะ อายุท่านก็ล่วงเลยมา50แล้ว นะเรื่องของโลกเขา มันก็เป็นไปตามโลกเขา นะ เรา ยังทุกข์ไม่พออีกเหรอ แล้วทุกข์นั้นไม่ใช่เรื่องของเราด้วยนะ ทุกข์นั้นเป็นเรื่องของคนอื่นด้วย เรื่องเหล่านั้นที่เราไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาการได้เราจะไปยุ่งทำไมท่านว่านั่นคือเหตุแห่งทุกข์ ท่านเรียกว่าส่งจิตออกนอก นะ ความรู้สึกตัวเรียกว่าสติ รู้สติกลับมาอยู่กับตัวเอง นะเมื่อเรารู้สึกตัวแล้วก็ต้องมองว่าเป้าหมายของเราคืออะไร มองหาเป้าหมายของเรา เราบวชมาเนี่ยเป้าหมายที่แท้จริงของเราคือความพ้นทุกข์ไม่ใช่เหรอ ในเมื่อเรายังถือเอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นเรื่องของเราอยู่เนี่ย ท่านว่า มันหาเรื่องให้ตัวเองเป็นทุกข์ นะ เป็นความไม่ฉลาด นะ เป็นความไม่ฉลาด เรารู้สึกตัวมาเราเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถควบคุมได้นะอะไรก็ตามที่มันอยู่ไกลออกไป นะ ถ้าตามหลักในการเจริญสติเนี่ยเราต้องรู้สึกตัวอยู่กับตัวเอง สิ่งที่มันปรากฏขึ้นภายนอกเนี่ย ตามสื่อต่างๆเนี่ย มันหลอกล่อให้เราแสดงสมบัติที่ซ่อนอยู่ในใจของเรา นะเหมือนคนที่เขาดูสื่อดูอะไรเนี่ย นะเห็นที่เขาด่าพระด่าอะไรกระโดดถีบคนที่เข้าไปคอมเมนต์ บางที คนที่ด่าเนี่ย อาจจะทำความชั่วช้ามากกว่าพระครูก็มีเยอะ นะบางคนนี่ผิดลูกผิดเมียผิดศีลนี่ก็มี นะ แต่ความไม่รู้สึกตัวเพราะการที่เรามองออกแต่ภายนอก นะแต่ในฐานะของความเป็นพระเนี่ย เราควรจะรู้สึกตัวเองไม่ใช่เหรอ ว่านั่นเป็นมุมมองของเขา นะคนเราเนี่ยมันมีหลายประเภท คนที่มีทัศนคติที่ดีก็มี นะคนที่มีทัศนคติปานกลางก็มี นะคนที่มีทัศนคติที่แย่ก็มี นะถ้าเรียกว่าปุถุชน นะขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่อารมณ์ นะแต่ในฐานะที่เราออกเดินตามพระพุทธเจ้า ผู้สงบทีเนี้ย นะแล้วเราไปพูดอย่างเงี้ย กับเขาเนี่ยมันไม่ต่างกันเลยนะท่าน นะเราไปพูด มันพอๆกันนะ ในความเป็นพระเราไม่สามารถไปพูดอย่างนั้นได้ เราจะไปกระทบกระเทียบจะไปพูดเพื่อที่จะเอาชนะเขาเนี่ย มันพูดอย่างนั้นไม่ได้การพูดคุยกันเนี่ยมันพูดคุยได้ถ้าเกิดว่าเรามีเป้าหมายตรงกัน หมายความว่าเราพูดคุยเพื่อความเข้าใจ ว่าจุดหมายของเราคืออะไร นะแต่ถ้าจะพูดเพื่อจะเอาชนะกันเนี่ยมันไม่จบหรอก นะ อเสวนาจะบาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง นะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสนทนาเพื่อที่จะเอาชนะกันมันไม่จบ นะ แต่คติของพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านเรียกว่าสันติ นะถ้าเกิดว่าจะพูดเพื่อเอาชนะนั้นไม่พูดดีกว่า นะหยุดขอให้มันหยุดที่ตัวเองดีกว่า นะเพราะเราเห็นไหมเพราะเราไม่ได้ต้องการจะเอาชนะใคร นะเราไม่ได้ต้องการเราแค่อยากจะพ้นจากความบีบคั้น ที่เราทุกข์มานานมากแล้ว ชีวิตของเราเนี่ยมันทุกข์กับเรื่องของคนอื่นมานานมากแล้ว นะพอเราไม่รู้สึกตัวเราก็เลยไปยุ่งกับเรื่องภายนอก มันต้องหันกลับมาดูหัวใจตัวเองภายใน นะทำไมมันถึงออกไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้านเขาโน่น นะ นั่นมันเรื่องของเขานะ เราแสวงหาสันติบริบทโน่นสิ่งที่เราควรจะไปอยู่ นะสถานที่ที่สงบสงัดนี่เฝ้าดูใจตัวเอง นะผมแนะนำว่าท่าน อย่าออกความเห็น เรื่องนี้เลย นะ เขาเรียกว่าชีวิตของเราเนี่ยมันผ่านความทุกข์มานานมากแล้ว เราอย่าไปเสียเวลากับเรื่องของคนอื่นเลย นะ เรามามองหา หนทางที่เราจะต้องพักตัวเองดีกว่า นะมองหาทางที่จะออกจากทุกข์ดีกว่าใจที่มันสะสมความทุกข์มามันสับสนมันวุ่นวายเนี่ย มันทำให้เราเสียเวลามานานมากแล้ว นะ ผมก็อยากจะแนะนำท่านในฐานะที่ท่านมาหา นะ ในฐานะที่ท่านมาหาผม ด้วยความเป็นเขาเรียกว่าวางใจลงต่อกัน นะอะไรที่มันล่วงไปแล้วเราก็ยอมรับด้วยหัวใจที่อาถรรพ์ของเรา นะ เพราะว่าเราต้องเรียนรู้ในการยอมรับความจริงโลกมันเป็นอย่างนี้ท่าน นะ โลกมันเป็นอย่างนี้มันไม่เป็นเหมือนอย่างที่เราชอบใจหรอก นะคนที่รักเราก็มีคนที่ ไม่ชอบขี้หน้าเราก็มี เราไม่สามารถจะไปควบคุมอะไรได้เลย นะทิศทางลมเราควบคุมไม่ได้นะ แต่เราหันกลับมาควบคุมหางเสือของเราไปสู่ที่ของเราดีกว่า นะ ยอมรับความจริงด้วยความกล้าหาญนี่แหละว่าอะไรคือสิ่งที่มันล่วงมาแล้วเราก็ต้องยอมรับ นะเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้หรอก นะ เราต้องหันเรือออกนะ อย่าไปสวนทางกับโลก เดินตามพระพุทธเจ้าดีกว่า นะ เราจะไป มันพอๆกันนะท่าน นะ แสวงหาสันติวรบท นะแสวงหา การออกจากการยื้อแย่งแข่งขันเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านตัดเอาไว้ชอบแล้วเนี่ย นะทางเนี่ยทางเราออกมาจากการยื้อแย่งแข่งขันแล้วเนี่ย เมื่อเราออกมาแล้วทำไมเราจะวนกลับไปกระทบกระเทียบวนกลับไปสอดเสียดวนกลับไปดูหมิ่นทำไมเราวนไปอย่างนั้น มันมาจากใจที่ทุกข์ เพราะใจมันทุกข์มันก็เลยระบายออกทำไมคนถึงกระทบกระเทียบทำไมคนถึงสอดเสียดทำไมคนถึงดูหมิ่นกัน นะ มันออกมาจากใจที่ทุกข์นั่นเอง นะ แล้วในความเป็นพระเราจะไปกระทบกระเทียบไม่ได้มันเป็นศีล นะศีลของพระเนี่ย เรียกว่าสัมมาวาจา นะการพูดจาเนี่ยต้องพูดในหลักของเหตุผลที่ตรงต่อความจริง ไม่ได้พูดเพื่อจะไปยกตนข่มใครไม่ได้พูดเพื่อที่จะไปเอาชนะใครเขามีความเห็นก็เรื่องของเขา แต่หน้าที่เราคือหันกลับมาเฝ้าดูใจที่มันบีบคั้นเนี่ย นะทำไมเราถึงอยากจะไปเอาชนะเขา นะเขาทำได้ให้เขาทำไป นะ หน้าที่ของเราคือหน้าที่ออกจากโลกเขา ไม่งั้นมันจะไม่จบเราจะเดินหาทุกข์ นะ ท่านคิดว่าคนเหล่านั้นเขาจะรู้จักศีลธรรมเหรอ เขาไม่ได้รู้จักศีลธรรมนะเห็นไหม ผลที่มันเกิดขึ้นกับท่าน นะ ทั้ง กระทบกระเทียบทั้งดูหมิ่นทั้งกระโดดถีบ ถ้าเรารู้จักศีลธรรมจริงเราไม่หาเรื่องให้ตัวเองหรอกท่าน นะเราไม่เดินไปหาคนเหล่านั้นหรอก นะเราต้องมองหาทางออก นะ หาทางออกจากสิ่งเหล่านั้น นะ เราจะให้โลกหมุนไปตามความเห็นของเรามันหมุนไม่ได้ โลกมันหมุนไปตามความจริง นะหน้าที่เราคือการเรียนรู้ในการยอมรับตามความจริงว่าโลกมันเป็นอย่างนี้ นะ อะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้เราก็ต้องยอมรับ เราจะไปบังคับปากคนได้เหรอ นะเราจะไปตามบีบปากคนนั้นได้เหรอมันไปบีบตามไปบีบปากใครไม่ได้หรอก นะ หน้าที่เราคือยอมรับว่าเราบังคับเขาไม่ได้ แต่เราต้องกลับมารู้สึกตัวเอง นะว่าเราไม่สามารถเข้าไปควบคุมบังคับบัญชาการเขาได้ เนี่ยกลับมาอยู่กับตัวเอง นะแล้วก็ออกจากการแข่งขันออกจากการต่อสู้ นะ ออกจากความเห็นผิดที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงโลก นะท่านไม่ได้สอนให้เราไปเปลี่ยนแปลงโลก ท่านสอนให้เรายอมรับความจริงของโลก นะ ไม่งั้นท่านก็จะโดนโลกลุมกระหน่ำ นะเหมือนวิ่งไปทางเหมือนวิ่งลงไปขวางทางรถ นะรถก็จะวิ่งมาชนกระหน่ำท่าน
พระอาจารย์นิดหนึ่งครับผมพระอาจารย์ ประโยคเมื่อกี้ที่บอกว่าให้เรายอมรับความจริงของโลก ในวันที่ผมเข้าไปอยู่ในป่าในเขาในถ้ำ พระอาจารย์ ผมก็เป็นผู้หนึ่งที่มุ่งความดับทุกข์มุ่งเข้าถึง การหยุดการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ในขณะที่ผมบำเพ็ญเพียรอย่างยิ่งยวดนะฮะแล้วก็เห็นความมหัศจรรย์แห่งธรรมแห่งจิต อาจารย์เชื่อไหมว่า เจ้าวาดก็บอกว่า ท่าน มัวแต่ นั่งสมาธิเดินจงกรมบำเพ็ญเพียรนั่นแหละ ไปออกไปทำหน้าที่หน่อยเนี่ยไปกับอาจารย์หน่อยรับใช้อาจารย์หน่อยเข้ากรุงเทพหน่อย อาจารย์ในขณะที่จิตกำลังก้าวหน้าเนี่ยเราก็ถูก กระทำอย่างนี้หลายครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามเราก็เป็นอย่างนี้ ทั้งที่เราก็บอกว่า พระในวัดก็มีเยอะนะอาจารย์ทำไมไม่เอาเณรก็มีเยอะอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ย คือพอมันเป็นอย่างนี้ผมก็ออกจากวัด พอออกจากวัดเนี่ยไปอยู่คนเดียวไปอยู่ในป่าเราก็มาคิดถึงคำนึงถึงว่าอาหารเราจะต้องกินยังไง เราจะต้องอยู่ยังไง จะหากินยังไงพูดจะบิณฑบาต
ท่านพูดอยู่เนี่ยมันล่วงมานานแล้วนะท่าน
ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับทีนี้มันมีนิดหนึ่งไหมอาจารย์ก็คือว่า เวลาเราเข้าป่าผมเข้าไปอยู่ในป่าในเขาในถ้ำพระอาจารย์ในป่าในเขาในถ้ำเนี่ยที่หลีกเล้นผู้คนเนี่ยแต่มันก็มีเจ้าของก็คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาก็บอกว่าคุณจะเข้าป่ามาทำไมคุณจะทำให้สัตว์ตกใจทำไมมันไม่ใช่ที่อยู่ของคุณเนี่ยอยู่ในวัดโน่นพระต้องอยู่ในวัดโน่นพระจะมาเดินธุดงค์จะมาเข้าป่าเข้าเขาถ้ำ อันนี้ก็คือมันเป็นความจริงของชีวิตที่อาจารย์พูดถึง ซึ่งเราไม่อาจปฏิเสธ ได้เลย ในขณะเดียวกันเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนบอกว่าภิกษุเมื่อบิณฑบาตเสร็จแล้วนะฮะพิจารณาฉันอาหารแล้ว บอกเธอบอกว่าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าโน่นเรือนว่างโน่นป่าโลกชัดโน่นเชิงผาโน่นถ้ำ เธอจงมีสติตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าเนี่ยลมหายใจเข้าลม ลมหายใจออกทำใดที่ไม่รู้ก็รีบทำให้รู้ กล้องอยู่ในส่วนประสาทผมอยากจะทำตรงนั้นพระอาจารย์อยากจะอยู่อย่างนั้นแล้วมันมีความสุขจริงๆด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกอาจารย์บอกว่าโลกให้เราเข้าใจโลกแห่งความเป็นจริง ที่ผมยกตัวอย่างมานี่คือโลกแห่งความเป็นจริงอาจารย์ จะให้ทำยังไง อาจารย์จะให้ทางออกยังไง
ท่านอยาก ออกจากทุกข์หรือว่าท่านอยากจะเข้าไปแก้ไขเขาล่ะ
ผมเอง ตอนนี้เนี่ย คือผมใช้โอกาสนั้นผมได้ก้าวออกมาจากความทุกข์ในใจผม วันนี้เนี่ยผมอยู่ในก้าวของการอย่างจะพูด ตรงๆเลยก็คืออยากจะเปลี่ยนแปลงโลก อยากเห็นโลกวุ่นวายเห็นโลกสับสนเห็นโลกเร่าร้อนอยากให้โลกมีสันติสุขผมจึงนำเสนอโครงการสร้างศูนย์กลางการเรียนรู้พุทธศาสนาที่ถูกต้อง
ตอนนี้ท่านต้องพาท่านออกจากทุกข์ให้ได้ก่อน
ครับ
ต้องพาตัวเองก่อนท่าน นะท่านจะเพิ่งมองไปไกลขนาดนั้น นะท่านต้องรักษาตัวเองให้ได้ก่อน